เคยได้ยินนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่ากันไหม เรื่องที่กระต่ายหยิ่งยโสวิ่งเร็วแต่หลับกลางทาง แล้วเต่าค่อยๆเดินจนชนะไปในที่สุด แต่ถ้าผมบอกว่าความจริงมันไม่ใช่แบบนั้นล่ะ
วันหนึ่ง มีการจัดแข่งวิ่งในป่าอีกครั้ง ทุกสัตว์พากันมาดู ใครๆก็รู้ว่ากระต่ายน่ะเร็วกว่าเต่าอยู่แล้ว เต่าเองก็รู้ แต่เขาบอกว่า ฉันไม่ได้แข่งเพื่อชนะหรอกนะ ฉันแค่อยากพิสูจน์ว่าความพยายามมันสำคัญ กระต่ายไม่ได้พูดอะไร เขายิ้มเล็กๆ แล้วเดินไปเตรียมตัวที่จุดเริ่มต้น
เสียงนกเงียบลง การนับถอยหลังเริ่มขึ้น 3 2 1 เต่าเริ่มก้าวช้าๆ เหมือนทุกครั้ง แต่กระต่ายวิ่งนำไปไกล แทบจะหายลับสายตา จนถึงจุดหนึ่ง เขาหยุด เขานั่งลงใต้ต้นไม้ ไม่ใช่เพราะเหนื่อย ไม่ใช่เพราะหลับ แต่เพราะเขาเลือกที่จะหยุด ฉันรู้ว่าฉันชนะได้ แต่แล้วไง ฉันชนะมาหลายครั้งแล้ว แล้วมันเติมเต็มใจฉันจริง ๆ หรือเปล่า
เต่ายังคงเดินช้าๆ ด้วยใจฮึกเหิม ในหัวมีแต่ภาพแห่งชัยชนะ คราวนี้แหละ ฉันจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าฉันทำได้ เขาเดินไม่หยุดจนเลยเส้นชัยไป ไม่มีเสียงเชียร์ ไม่มีใครรอ ไม่มีแม้แต่กระต่าย เขามองไปรอบตัว ทุกอย่างเงียบ ว่างเปล่า และเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเส้นทางข้างหน้าจะพาเขาไปไหน
กระต่ายเดินมาถึงช้าๆ เจอเต่ากำลังยืนงงในป่า เขายิ้ม และพูดกับเต่าเบาๆว่า ยินดีด้วยนะ นายชนะ แต่รู้ไหม บางครั้งการที่เราวิ่งไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ว่าทำไม มันก็อันตรายไม่ต่างจากการไม่เริ่มวิ่งเลย เต่าเงียบ เขาหันกลับไปมองเส้นทางที่เดินผ่านมา แล้วหัวเราะเบาๆ
บางทีฉันอาจต้องเริ่มเข้าใจเป้าหมายก่อนจะเริ่มพยายามก็ได้นะ